ชนิตาคลังแสงนะคะ ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ SLE หรือทั่วไปทุกคนจะรู้จักในโรคของโรคพุ่มพวงนะจะมีอาการคันตัวเป็นผื่นบวม ปวดข้อเหนื่อยง่าย บัดนั้นจนบัดนี้โดยดิฉันเองก็ไม่ได้พบแพทย์เลยนะคะ การดูแลสุขภาพแล้วก็บำบัดโรคตัวเองมาตลอด
ชื่อนันทิยาโยธาแสนนะคะ ลูกสาวอะค่ะพอดีลูกสาวป่วยเป็น SLE อะค่ะ อาการเริ่มแรกที่เขาเป็นคือเขาจะมีผื่นขึ้นตามหน้าค่ะคุณหมอระบุว่าเป็นโรค SLE งั้นหนูปวด
ปวดตามเนื้อตามตัว
ผลิตภัณฑ์สำหรับโรค SLE โดยเฉพาะ
ทานไปได้อยู่ประมาณ 3-4 วันนะคะลูก จากที่เคยปวดตามตัวค่ะแล้วเดินไม่ได้เขาสามารถเดินได้ และบอกแม่ว่าหนูไม่ปวดแล้ว
ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ SLE หรือทั่วไปทุกคนจะรู้จักในโรคของโรคพุ่มพวงนะคะ รักษามาตลอดจากอาการที่เป็นคันตัวเป็นผื่นบวม ปวดข้อเหนื่อยง่ายนะคะ เมื่อได้ทานไปแล้วเราก็รู้สึกเลยว่าตรงนี้ใช่เลย อาการที่เราป่วยด้วยภูมิแพ้ตัวเองมาเป็นเวลาหลายปี ก็เริ่มฟื้นฟูเซลล์ตัวเอง ฟื้นฟูสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้นเหมือนเดิมจากปกติที่เราเคยเป็นนะคะ เพราะผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้แล้วเนี่ยเราจะผอม เราจะดำนะผิวจะดำแล้วผมจะร่วง หลังจากนั้นมาก็เราก็ได้ผิวที่เป็นปกติเราคืนมา ผมเราก็ดีขึ้นกว่าเดิมและหนาขึ้นกว่าเดิม แพทย์ก็ให้เราหยุดในการพบแพทย์ได้ แล้วประมาณอยู่ที่ประมาณสัก3 เดือน เราก็เริ่มไม่ต้องพบแพทย์อีกเลยบัดนั้นจนบัดนี้โดยดิฉันเองก็ไม่ได้พบแพทย์เลย ด้วยการดูแลสุขภาพแล้วก็บำบัดโรคตัวเองมาตลอด
สาวอะค่ะพอดีลูกสาวป่วยเป็น SLE อะค่ะ อาการเริ่มแรกที่เขาเป็นคือเขาจะมีผื่นขึ้นตามหน้าค่ะใช่ไหมลูก แล้วก็จะเริ่มลามไปเรื่อยๆอะค่ะ มันจะไปตามซอกเล็บหู หนังศีรษะคือทุกอย่างที่ มันไปตามเล็บที่เราเกาค่ะ เพราะมันจะมีอาการคันค่ะ คุณหมอระบุว่าเป็นโรค SLE ยาสเตียรอยด์เยอะอะค่ะ มันมีผลกับร่างกายของน้องก็มียาตัวอื่นรวมๆก็ประมาณ10 กว่าเม็ดอะค่ะ ปวด
ปวดตามเนื้อตามตัว
ค่ะ แล้วคุณแม่ก็เลยหาข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับโรค SLE พอหลังจากที่ได้เข้าไปในคุยกับลูกว่าหนูอยากลองทานดูไหม ลูกก็บอกว่า
อยากลอง
อยากลอง เพราะว่าบางทีมันเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายของคนป่วย ที่วินาทีนั้นที่เราบอกว่า เขาบอกว่ามันรักษาไม่หาย แต่ว่าคุณแม่คิดว่ามันต้องมีปาฏิหาริย์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่จะสามารถรักษาโรค SLE ได้สำหรับโรค SLE โดยเฉพาะมาให้น้องปายทาน พอน้องปายทานไป กลางคืนนะคะจากที่ลูกไม่เคยนอนได้เลยอะค่ะวันนั้นลูกหลับได้หลับแบบสนิทเลยจนคุณแม่คิดว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่าก็เลยแอบไปสะกิดดูว่าลูกเราหลับจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าตั้งแต่วันที่13กันยายนมาลูกกับแม่ไม่เคยนอนกลางคืนกันเลยค่ะทุกๆคืนจะ
ภาวนาค่ะว่า มันต้องมีปาฏิหาริย์หรือว่า อะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถรักษาลูกได้
ทานไปได้อยู่ประมาณ 3-4 วันนะคะลูก
จากที่เคยปวดตามตัวค่ะแล้วเดินไม่ได้ เขาสามารถเดินได้ และบอกแม่ว่าหนูไม่ปวดแล้ว มันเป็นปาฏิหาริย์มากที่เราสามารถเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วมันช่วยชีวิต ให้ลูกสาวกลับมามีชีวิตที่มันสดใสแล้วก็ร่าเริงหรือว่าแข็งแรงได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ผ่านไปได้1 เดือน มันดีกับร่างกายเขามากๆมันเป็นทางเลือกที่เราสามารถเลือกได้